ดใจจ่อไปที่จุดปล่อยตอนนี้ทั้งสองลำชิงชนะเลิศชายกลาง 40 ฝีพายใบพาย พร้อมแล้ว ซ้ายมือของจอทีวีนั้นเขาก็คือแก้วฟ้ามีไซ จากบุงนาดีปล่อยชิงชนะเลิศประเภทกอออกมาแล้ว
เอาแล้วครับรอบนี้ชิงชนะเลิศชายกลางล่องน้ำที่สองแก้วฟ้ามีชัย ล่องน้ำที่สามขวัญตระกูลนาวาทะยานออกหน้าจุดปล่อยออกมาแล้วนะครับตอนนี้เรือทั้งสองลำคู่ขี้สูสีกันออกมายังไม่ใครได้เปรียบและเสียเปรียบตอนนี้ยังคู่ขี้กันอยู่อีกสักครู่นะครับจะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหรือไม่อย่างไรนะครับขวัญตระกูลนาวาบอกว่าปีนี้เอาแน่นอนเอาแน่นอนนะครับต้องผ่านนะครับทางแก้วฟ้ามีชัย
ไม่สนขวัญตระกูลนาวาและตอนนี้ทางฝั่งประเทศไทยก็คือแก้วฟ้ามีไส้แก้วฟ้ามีไส้สั่งเต็มสูบสั่งเต็มทำลุยเต็มที่บินออกมาร้อยใบเอาบี้ขึ้นมาไล่ขึ้นมาฐานโบสั่งลุยสั่งแหลกเอาบดขยี้ขึ้นมาบดขึ้นมาแก้วฟ้ามีไส้แก้วฟ้ามีไส้ขอไว้ไล่พี่น้องบุงได้จากทางเมืองไส้ภูทองสั่งบี้สั่งลุยลุยขึ้นมาเอาขวัญตระกูลนาวาจากพี่น้องจากทางบ้านนาโพเอาละครับตอนนี้ยังนำอยู่นิดเดียวนิดเดียวคือขวัญตระกูลนาวาขวัญตระกูลนาวานำนิดเดียวจริงๆเอาละครับบี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาแก้วฟ้ามีไส้ไล่บดไล่บี้ไล่ขยี้ขวัญตระกูลขึ้นมาแล้ว
เอาเลยนะครับตอนนี้ขนตระกูลนาวาขนตระกูลนาวาตอนนี้นำอยู่นำอยู่นำอยู่ไม่เยอะไม่เยอะอีกนิดเดียวขนตระกูลนาวาแก้วฟ้ามีชัยไล่เบียดไล่บดไล่ขยี้เอาตอนนี้ไล่บี้เข้าไปบี้เข้าไปอีกข้อเจ้าเดียวอีกข้อเจ้าเดียวจะทันแล้วว่าไงขนตระกูลนาวาจะยื้อกันทั้งแล้วไปขนตระกูลนาวาหนีไม่ออกแล้วหนีไม่ออกแล้ว
เอาละครับเป็นมวยคู่วงในตอนนี้แก้วฟ้ามีไส้กอดไว้กอดไว้กอดไว้หัวเรือโผล่ขึ้นมาแล้วแก้วฟ้ามีไส้กอดไว้ไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วยใส่เสื้อฟิกที่ทางฝั่งประเทศไทยแก้วฟ้ามีไส้เอาละครับยังเท่ากันอยู่หัวเรือยังเท่ากันอยู่ยังไม่มีใครได้เปรียบยังไม่ปล่อยให้ขวัญตระกูลนาวาเอาแก้วฟ้ามีไส้สั่งแล้วเอาเคาะสั่งแล้วจ้วงไม่พายจ้วงยาวสาวลึกๆสับขึ้นมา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 ไม่สนขวัญตระกูลไม่สนแล้วเอาบี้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 ขึ้นมาเอาละไว้ตีตีตีนิดเดียวชนะเอาแซงแล้วแซงแล้วแซงแล้ว
แล้วครับตับแตกแล้วตอนนี้ขนตระกูลนาวาว่าไงเป็นอะไรไปแผ่วไปหรือบ้างควายฟ้ามีชัยมีชัยว่าไงมีชัยจะมีชัยชงซื้อหรือไม่ตอนนี้นำอยู่นำอยู่คอจอเดียวคอจอเดียวขนตระกูลนาวาไล่คุบไล่คุบจะทันหรือไม่
เอาละครับขออีก50ใบวัตกุลบะแผ่วแล้วแผ่วแล้วแผ่วแล้วเตะตัดขาเอาแก้วฟ้ามีชัยสับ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 เปลี่ยน9 8 7 6 5 4 3 1เขาเส้นชั
เส้นชัย
ย